สวัสดีค่ะทุกคน สรรหามาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ จะนำทุกคนไปรู้จักกับเมืองแห่งสายน้ำโรแมนติก หรือเมืองเวนิส หรือเวเนเซีย ที่ได้รับการขนานนามว่า La Dominante La Serenissima ราชินีแห่งทะเลเอเดรียติก เมืองแห่งสายน้ำ เมืองแห่งหน้ากาก เมืองแห่งสะพาน เมืองลอยน้ำ และเมืองแห่งคลอง เมืองภายในทะเลสาบเมืองนี้ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก โดยองค์การยูเนสโกในค.ศ. 1987 ค่ะ ครอบคลุมพื้นที่ 173,410 เอเคอร์ การเดินทางในเมืองเวนิส จึงเป็นการเดินทางด้วยเรือเป็นหลัก ส่งผลให้หนึ่งไฮไลท์ของการท่องเที่ยวของเมืองนี้ คือการล่องเรือกอนโดล่า เพื่อเที่ยวชมเมืองที่สวยงามของเวนิสนั่นเองค่ะ เมืองเวนิสเป็นที่รู้จักจากเรื่อง The Merchant of Venice หรือพ่อค้าแห่งเวนิส ซึ่งเป็นบทประพันธ์ของวิลเลียมเชคสเปียร์ แต่บทประพันธ์ที่มีชื่อเสียงก้องโลกที่สุดคือ Romeo and Juliet เชื่อกันว่าเวนิสเป็นถิ่นกำเนิดของทั้งคู่ ซึ่งยิ่งเป็นการส่งเสริมให้เวนิสเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่โรแมนติกที่สุดในโลกค่ะ จนได้รับฉายาว่าเป็น The City of Romance อย่างที่ได้เล่าไปแล้วนะคะว่า การเดินทางในเมืองนี้นิยมใช้เรือเป็นหลัก โดยเฉพาะเรือกอนโดล่า จึงอยากจะพูดถึงเรือนี้สักนิดหนึ่งนะคะ เรือกอนโดล่ามีรูปร่างเพรียว สง่าและดูเนียบ ที่มีเอกลักษณ์และคุณสมบัติแบบนี้ ก็เพราะขั้นตอนการสร้างที่พิถีพิถันและซับซ้อน ขึ้นอยู่กับเทคนิคและหลักการที่ยังคงไม่เปลี่ยนแปลง นับศตวรรษมาแล้ว ส่วนประกอบของเรือทั้งหมดมี 280 ชิ้นค่ะ ลักษณะเป็นไม้เข้าลิ้น ทำขึ้นด้วยมือ และมันถูกนำมาเชื่อมต่อกันพอดีกันเหมือนจิ๊กซอว์ เรือกอนโดล่าสำหรับนักท่องเที่ยวทั่วไป จุผู้โดยสารได้ลำละไม่เกิน 6 คนค่ะ นี่คือคลองแกรนด์คาแนลเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของเมืองเวนิสที่มีชื่อเสียงค่ะ ตัวแม่น้ำมีความยาว 3,800 เมตร และมีความกว้าง 30-90 เมตร โดยมีลักษณะคดเคี้ยวเป็นรูปตัวเอส ไหลผ่านแลนด์มาร์คสำคัญหลายที่ ไม่ว่าจะเป็นพระราชวังปาลาซีบาบาโร อาคารพิพิธภัณฑ์สตอเรียนาตูราเลดิเวเนเซีย โบสถ์ซานเจเรเมีย รวมไปจนถึงอาคารเก่าแก่ของเวนิสที่มีอายุกว่า100 ปีค่ะ ที่ได้เรียงรายอย่างสวยงามตามทางแม่น้ำ ซึ่งการล่องเรือเราสามารถเลือกรูปแบบเรือได้3แบบค่ะ ได้แก่เรือวาโปเรตี เรือโดยสารรูปแบบแท็กซี่ หรือ Water Taxi และเรือกอนโดล่านะคะ สัญลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของเมืองเวนิสก็คือสะพานริอัลโต เป็นสะพานที่เก่าแก่ที่สุดและมีชื่อเสียงที่สุดในเวนิสค่ะ จุดเด่นของสะพานนี้คือมีหลังคาคลุม เป็นสะพานที่สวยงามมากนะคะ สะพานนี้สร้างขึ้นแทนที่สะพานเก่าสมัยปลายศตวรรษที่ 12 สำหรับส่วนโค้งของสะพานมีความสูง 7.5 เมตร ซึ่งสูงพอที่จะให้เรือลอดผ่านไปได้ และยังเป็นย่านค้าเก่าแก่ของเมืองมาตั้งแต่พันปีก่อนคริสตกาลอีกด้วย และอีกหนึ่งสะพานที่จะไม่กล่าวถึงไม่ได้ก็คือสะพานถอนหายใจ Bridge of Sighs หรือเรียกเป็นภาษาอิตาเลียนว่าสะพาน Ponte dei Sospiri ซึ่งเดิมสร้างขึ้นเพื่อเป็นทางเดินเชื่อมจากพระราชวังปาลาโซดูกาเลไปยังคุกที่คุมขังนักโทษในอดีตค่ะ ว่ากันว่าที่มาของชื่อสะพานถอนหายใจก็คืออาการของเหล่านักโทษเมื่อได้มองเห็นวิวอันงดงามของเวนิสเป็นครั้งสุดท้ายผ่านช่องหน้าต่างเล็กๆของสะพานแห่งนี้ก่อนที่พวกเขาจะสูญสิ้นอิสรภาพนั่นเอง นี่คือมหาวิหารซานมาโค เป็นโบสถ์โรมันแคทอลิกค่ะ เป็นระดับมหาวิหารประจำเขตอัครบิดรเวนิสในประเทศอิตาลีนะคะ สถาปัตยกรรมที่เห็นอยู่ในปัจจุบันเป็นแบบกอธิก มหาวิหารซานมาโคที่เป็นตัวอย่างอันสำคัญของสถาปัตยกรรมไบแซนไทน์ตั้งอยู่ที่จัตุรัสซานมาโกติดกันและเชื่อมกับปาลาโซดูกาเล โครงสร้างหลักๆประกอบไปด้วยประตูซุ้มโค้ง5แห่ง คล้ายกับศิลปะโรมัน นับว่าเป็นสิ่งก่อสร้างอย่างงดงาม ประดับด้วยงานโมเสกแบบไบแซนไทน์และประติมากรรมที่แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ อำนาจและความมั่งคั่งของเวนิส ตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ 11 จึงได้รับสมญานามว่าโบสถ์ทองค่ะ นี่คือจัตุรัสซานมาโก เป็นจัตุรัสที่โด่งดังที่สุดของเวนิส เราจะสะดุดตากับหอระฆังสูงตระหง่าน ซึ่งเป็นศูนย์กลางอันคึกคักแห่งย่านนี้ และมีบทบาทสำคัญในชีวิตของชาวเวนิสมากว่า 10 ศตวรรษ ชาวเวนิสเรียกพื้นที่กลางแจ้งขนาดใหญ่แห่งนี้ว่าเอลเปียซา สำหรับหอระฆังซานมาโก ตั้งอยู่ในลานซานมาโก ตัวหอระฆังสูง 98.6 เมตรค่ะ ตั้งอยู่ใกล้กับด้านหน้ามหาวิหารซานมาโก มีรูปแบบที่เรียบง่าย สร้างด้วยอิฐสี่เหลี่ยมเรียงกันเป็นชั้นๆ เหนือขึ้นไปมีระเบียงล้อมรอบหอระฆัง ซึ่งประกอบด้วยระฆัง5ใบ ส่วนบนของหอระฆังเป็นลูกบาศก์สี่เหลี่ยมที่มีรูปของสิงโตซันมาโกประดับอยู่โดยรอบ สิงโตนี้เป็นสัญลักษณ์ของสาธารณรัฐเวนิส และตัวแทนผู้หญิงของเมืองเวนิสค่ะ หลังคาของหอระฆังถูกครอบด้วยยอดแหลมทรงพีระมิด หอนาฬิกาโบราณที่มีหน้าปัดบอกเวลาเป็นลวดลายนักษัตร 12 ราศี ที่เห็นอยู่นี้เป็นงานเฉลิมฉลองเทศกาลเวนิสคาร์นิวัล งานเทศกาลหน้ากากแห่งเมืองเวนิสนี้มีมาตั้งแต่ปีค.ศ. 1268 ค่ะ ถูกจัดขึ้นเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองก่อนเริ่มวันถือศีลของชาวคริสต์หรือในช่วง 40 วันก่อนถึงวันอีสเตอร์นั่นเองค่ะ เทศกาลหน้ากากที่เมืองเวนิสแห่งนี้ก็คือความหลากหลายและประเภทของหน้ากากและการแต่งกายของผู้คน ซึ่งจะมีทั้งแบบย้อนยุคแฟนซี ตัวละครในเทพนิยาย หรือสัตว์ต่างๆ ตามแต่จินตนาการของคนผู้นั้น โดยหน้ากากแบบดั้งเดิมของชาวเวนิสนั้น เป็นหน้ากากที่มีสีขาว ทรงปลายแหลมคล้ายปากนก แต่เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไป หน้ากากก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยด้วยเช่นกันค่ะ ส่วนคอสตูมการแต่งกายของผู้คนนั้น ก็จะเลือกที่ให้เข้ากับหน้ากากที่สวมใส่นั่นเอง สถานที่สุดท้ายคือการไปนั่งจิบกาแฟที่คาเฟ่ฟลอเรียน เป็นร้านกาแฟเก่าแก่สไตล์เวนิสค่ะ แม้จะเป็นแค่ร้านกาแฟ แต่ที่นี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์ค ด้วยความเก่าแก่ของร้านที่เปิดให้บริการมาแล้วถึง 300 ปี บวกกับสถาปัตยกรรมของร้านที่เป็นแบบบาโรกสุดคลาสสิกทำให้ร้านกาแฟร้านนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเวนิสอีกแห่ง ที่หากมีโอกาสต้องไปนั่งจิบกาแฟ outdoor ชื่นชมความงดงามของอาคารที่รายล้อมจัตุรัสอีกด้วยค่ะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวของเมืองที่สุดแสนโรแมนติกแห่งนี้ ขอขอบคุณเว็บ graziatravel.com เว็บ attraluxe.co.th เว็บ commons.wikimedia.org เว็บ enwikipedia.com เว็บ energytimesonline.com และขอบคุณภาพจากเว็บ pixabay.com พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ